สวัสดีค่ะ <laughs> อาย วันนี้เราจะไปปั่นจักรยานกันนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาขอรีวิวแว่น สปอร์ตนะคะ ทั้งหมดเลยก็คือจะเป็นแบรนด์ Rudy Project นะคะ อันนี้อันนี้อันนี้คือ prop จริง อันนี้คือของเราเองนะคะ แต่ว่าแว่นเนี่ยคือเป็นคอลเลกชันใหม่ของ Rudy Project นะคะ นี่ ดู เขินเหมือนกัน อันนี้แว่น Rudy Project นะคะ ก็คือจะเป็นแว่นสปอร์ตของที่ร้านนี่คือ เราขายมาตั้งแต่เป็นตัวแทนมาตั้งแต่แรกๆแล้วนะคะ Rudy Project จะเป็นแว่นสปอร์ตของประเทศอิตาลีนะคะ อันนี้ก็คือวัสดุจะค่อนข้างแบบ คงทน แล้วก็ตัวเลนส์เนี่ยจะ เอ่อเหมือนว่ามันลอกมันมันการลอกเนี่ยมันมันจะยากกว่ายี่ห้ออื่นนะคะ ตัวนี้ของ Rudy Project อันนี้มาก็เลย <laughs> อันนี้เดี๋ยวตัวแรกนะคะ เดี๋ยวขอรีวิว อันนี้คือเป็นโมเดลใหม่นะคะของ Rudy Project นี่ก็ จริงๆของ Rudy Project เนี่ยเขาไม่ได้เน้นว่าสปอร์ตจะต้องเป็นกีฬาเฉพาะแบบปั่นจักรยานหรือว่าอย่างตัวที่ใส่เนี่ยก็คือจะเป็นรุ่น อันนี้เดี๋ยวนะคะ มือใหม่นิดนึงนะคะ แว่น กีฬายังไม่ค่อยชินเท่าไหร่ จะเป็นรุ่น Spin Shield นะคะเดี๋ยวจะเป็น Spin Shield Air ก็คือจะเป็น half frame แบบนี้ นะคะ แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยเอ่อ คุณสมบัติก็คือ รุ่นนี้จะสามารถที่จะใส่ตัวคลิปสายตาได้ด้วย ถ้าอย่างคนที่มีสายตาสั้นหรือว่าพวกเลนส์ progressive นะคะ ใส่คลิปสายตาได้นะคะ ตัวนี้ ของ Rudy Project เนี่ยวัสดุ ส่วนใหญ่เนี่ยก็อย่างโครงตัวนี้มันจะเป็นพลาสติกทั้งชิ้นเลยนะคะ แล้วก็รุ่นนี้คือที่สำคัญคือน้ำหนักเบามากแบบเบามากๆเลยนะคะ ตัวเลนส์มันจะค่อนข้างกว้างแล้วก็ cover ถึงแบบเอ่อ เกือบถึงขมับเลยมันก็จะแบบกันลมด้วยอย่างเวลาเราแบบไปปั่นจักรยานอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยมันจะกันลมกันแดดแล้วก็กันพวกแมลงถ้าเราปั่นแบบ ระยะทางไกลๆอย่างเงี้ยค่ะจะแบบกันได้หมด แล้วก็สายตีกอล์ฟก็เหมาะเพราะว่ามันก็จะ cover ได้นะคะ รุ่นนี้จริงๆมีหลายสีแต่นี่คือเอ่อมีสีดำสี สี basic สีเรียบๆอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าถ้าเราเน้นกันแดดก็จะแบบพวกประหลอดอย่างเงี้ยมันก็อันนี้คือแบบเลือกมาบอกว่าถ้าแบบผู้หญิงแต่งตัวหน่อยเราก็เลือก prop ให้มันเข้ากับชุดนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ที่สำคัญเลนส์ของ Rudy เนี่ย วัสดุเขาจะดีนะคะเขาจะใช้เป็นพวกเลนส์โพลีคาร์บอเนตดังนั้นก็จะมีความเหนียวทนแล้วก็เบานะคะ ค่อนข้างทนมากๆ แล้วก็โครงตัวนี้ก็จะมีความยืดหยุ่นด้วย นะคะ อันนี้ ตัวนี้เป็น half frame อันนี้มาด้วยสีแบบ น่ารักน่ารักแบบสีสไตล์ผู้หญิงเลยนะคะ ออกแบบ pink นะคะ รุ่นนี้มีมีหลายสี สีดำเรียบก็มีนะคะ แต่นี้คือเอาสีสวยๆมาให้ดูก่อน สีที่สองตัวนี้จะเป็น limited edition นะคะ จะเป็นสี limited จะเป็น matte black แล้วก็เล่น detail ลายที่ขาหน่อยนะคะ ตัวโครงจะเป็นสี matte black น้ำหนักเบามากนะคะ เนี่ย ซองกล่องก็จะเป็นแบบเป็นเป็นเอ่อ limited ตัวนี้นะคะ ของ Rudy ก็จะ นี่ของเราก็จะมีรับประกันเพราะเราเป็นตัวแทนโดยตรงนะคะ Right to Zero นี่จะเป็นสี limited edition แล้วคนชอบแบบ นี่เนี่ยอย่างใส่ชุดอันนี้ก็แบบเข้าได้ เลนส์ก็จะออกเป็นเอ่อออก multi laser มันจะออกสีออกชมพูประหลอดนิดนึงนะคะ สีอะไรอ่ะ ตัวนี้จะเป็นสีใหม่ Multi Laser Sunset ค่ะ มันก็จะมีความเหลือบแบบมองได้หลายๆสี แต่สวยนะคะ แล้วก็รุ่นนี้ผู้ชายใส่ได้ผู้หญิงใส่ได้จะสีเป็นยูนิเซ็กซ์ นี่แบบนี้ นะคะ ตัวนี้ สำหรับเอ่อ Spin Shield Purpose นะคะ เอ้ยไม่ใช่ค่ะ Spin Shield Air ค่ะ ขอโทษทีผสมกัน สีสุดท้ายของรุ่นนี้ อันนี้รุ่นนี้จะมีความพิเศษคือจะเป็น photochromic ก็คือตัวเลนส์เนี่ยจะเป็น Impact X ก็คือจะเป็นเลนส์ปรับแสงนะคะ ออกแดดแล้วจะเข้มขึ้น ตัวโครงเป็นสีขาวแบบนี้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชาย แล้วก็คุณสมบัติของเลนส์ photo ของ Rudy Project เนี่ยคือตัวเลนส์จะเป็น เลนส์ Impact X นะคะ ก็คือมันจะมีความทนกว่าเลนส์โพลีคาร์บอเนตห้าเท่า แล้วก็พวกนี้คือกันบอกว่ากันแตกอะไรด้วยนะคะ บอกว่า เขาจะเป็นเลนส์ที่ วัสดุที่ทำกระจกบนเครื่องบินนะคะ อ่าจะเป็นตัวนั้นคือมีความเหนียวทนแล้วก็ เออเขาเรียกอะไรคะเวลาสมมุติถ้าเวลามันแบบอุบิเหตุหนักจริงๆเนี่ย มันจะไม่ได้แบบ แตก เป็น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 เหมือนกระจกอย่างนั้นอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คือปกติมันจะมีความทนกว่าพวกเลน เลนโพลีเนี่ยห้าเท่าด้วยนะคะสำหรับตัว Impact อันนี้นะคะ เพราะอย่างรุ่นนี้มันจะครบเลยคือได้เป็น Impact แล้วก็ เดี๋ยวนะคะได้เป็นอะไรอ่ะ มันจะครบหมดเลย คือปรับแสงเวลาออกแดดแล้วเข้มขึ้น แล้วก็รุ่นนี้สีนี้เนี่ย คือคุณสมบัติของเขาจะ ใส่ตีกอล์ฟเลนส์สีนี้จะเหมาะกับตีกอล์ฟมากนะคะ เพราะมันจะออกแบบเหลือบม่วงนะคะ แล้วก็เออ เทนนิสอ่าตัวนี้นะคะ เวลาปรับเข้มเจอแดดเจอ ยู วี แรงๆ ก็จะปรับเข้มเลยนะคะ ตัวนี้นี่ ก็ลองให้ดู นี่ ใส่ได้หมดกีฬาใส่ยิงปืนก็ได้นะคะ เพราะว่าของ Rudy ก็จะดังเรื่องยิงเอ่อ กีฬายิงปืนเหมือนกันนะคะ อันนี้ให้ดูสำหรับรุ่นแรกนะคะ อันนี้ก็คือรุ่นอะไรนะลืมอ่ะ เอ่อ Spinshield Air นะคะ แล้วก็รุ่นนี้ราคาแบบก็เบากระเป๋าด้วยนะคะ ถูก เนี่ย มีแบบ อันนี้สี limited นะคะ ตัวนี้ หน้าเลนส์กว้างมัน cover ได้หมดเลยแบบนี้ นะคะ